คลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแตงโมอินทรีย์ พันธุ์คิมสันเรดนะครับผม แตงโมติดลูกแล้วนะครับผม ก็ไม่ได้สวยมากนะครับผม เพราะว่าบางถุงเราก็ เก็บไว้หนึ่งต้น บางถุงเราก็มีสองต้นนะครับผม นะฮะ เราไม่ได้ผสม เกสรเองนะครับผม เราให้แมลงช่วยในการผสมเกสรนะครับ ก็อาจจะมี บางต้นนะครับผมที่มีเพลี้ยรบกวนนะครับผม ใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดฮอร์โมนที่เป็น สาหร่ายทะเลผงนะครับผม เพื่อเพิ่มขนาดของลูกแตงโมนะครับผมให้ใหญ่นะครับผม ผมก็จะใส่ปุ๋ยก่อนนะครับผม ฮอร์โมนสาหร่ายทะเลพืชนะครับผม ห้าถึงสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับผมกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับ